เจ้าพระเจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้ฮานอยคือแตกคักแท้
เข้าบนล่างบนล่างเลยนะ
เอ้ยเขาบนล่างบนล่างมึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาบนล่างบนล่างคักอีหลี บ่ธรรมดา บัดพอพอฮอดลาวนี่เข้าตัวระวังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าคนสิได้นำพ่อหลายอยู่ เขาเจ้าพากันโทรมาตึงตังตึงตังอยู่ในกลุ่มก็ได้โอ้ยหนูก็ฟ้าวโทรหาพ่อแล้วก็ฟ้าวลงให้เขาเจ้านั่นล่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนค่ะท่านผู้ชมค่ะไป ไปค่ายแล้วก็ไปลืมโทรศัพท์อยู่ค่าย พอลืมโทรศัพท์อยู่ค่ายกลับมา รถ เอ่อขึ้นข้อความเตือน ก็ได้เอารถเข้าอู่ ไปซ่อมรถ ก็เลยเสียเวลา เป็นอีหยังที่แบบหลายอย่างหลายแนวมื้อนี้พ่อขอโทษหลายๆเอาเข้าบนล่างบนล่างอยู่ดอกเอ่อคณะทีมงานที่อยู่ในกลุ่มไลน์ เขาเจ้าก็ได้คือเก่า สำหรับผู้ที่อยู่ในเอ่อติดตามอยู่ใน YouTube ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ ตัวเลขแนวทางอยาก ล่าช้าหรือบ่ทันการให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไปต่อพ่อเฮา มื้ออื่นวันที่เจ็ด เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัน วันพุธบ่พ่อโอ้ยวันพฤหัสเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พฤหัส ฮานอย โอ้ลาวก็เข้าตัวตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออคักๆอีหลีแน่นอนอีหลีมื้อนี้ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวประกบสองสามสี่ห้าหก จับคู่บนล่าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหก เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก ศูนย์หนึ่ง เอาศูนย์หนึ่งบาทนี่ มันต้องเริ่มจากสองนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> หนูล่ำผิดเอาศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เอาทำช่วงขาล่ำผิดล่ำผิด ขออภัยลบน้อยหนึ่ง ล่ำผิด เลขเขาดีมือนี้ทั้งฮานอยทั้งลาว ลาวก็ตรงตรงเลยเจ็ดแปด เลขวินตัวใดพอจ๋า
แปดสองห้าหกสาม
แปดสองห้าหกสาม ระวังแปดกับสองเนาะ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนนะพอเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะ นี่คือฮานอยของพ่อพรมสำหรับมื้ออื่นวันที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เลขหลักเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวประกบสองสามสี่ห้าหก บนล่าง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เลขวินแปดสองหกแปดสองห้าหกสามตัวระว่างคือแปดกับสอง อันนี้คือตัวเลขแนวทางขอบจักรวาลของพ่อพรมนะคะเล่นได้ตั้งแต่หก โมงเช้าจนฮอดหกทุ่มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับวันนี้ก็เขาดีออกน้อยบนรางมาหลายน้อย กันผู้ใดซื้อท่านจะพอคิดก็สิได้ดอกผมว่าบ่ท่านดอกจะพอคิด
เออแม่นอยู่บ่ท่าน ตอนหนูโทรไปเฉพาะกิจออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ท่านแล้วมันออกบนรางเด้ ครับหนึ่งหกกับสองแปด
จ้า
มันก็ได้กันกันหมู่เนี่ยท่านก็จะได้มาอยู่หรอกว่า
ค่ะ
มันก็วนรางเลียนกันมาอยู่
จ้า
จะได้อยู่ดอก เล่าก็เขาอยู่ดอกนี่ในชุดเอาออกไปนั่นก็ได้
ลาวกับเขาเต็มเต็มเลย
ก็ พอได้ อยู่ที่มื้อนี้บ่ลุกทุนดอกได้ทั้งน้อยทั้งเล่าก็ได้ มันก็ ก็เขาดีอยู่น้อยเขาดีมากเมื่อวานนี่ก็เขาดีมื้อนี้ก็บ่เขาดีอีกน้อยก็ได้
จ้า
เอาไปเล่นได้หมดมื้อหมดเว้นคือเก่านั่นล่ะถ้าเช้าฮอดค่ำพุ่นล่ะ ก็ได้ทุกอันทุกแนวน่ะ มันบ่ได้เล่นแต่เช้ามื้อนี้มันได้เล่นดอกจนว่าสิค่ำจึงได้เล่น
แม่นพ่อโอ้ขอโทษขออภัยหลายๆท่านผู้ชมค่ะ
ผมก็เลยขาดไป หลายอย่างมื้อนี้ขาดไปสู่แนว
ค่ะขาดตองเลยเนาะค่ะเนาะ
ขาดเลยถ้าเช้ามาบ่ได้หยังเลย
เออ
ผมเบิ่งมาก็เขาดีดีดอกกันได้ก็ได้
<laughs>
โอ้มื้อนี้เพิ่นเซาซื้อแล้วเนาะว่าซั่นดอก บ่เห็นมาโอ้ว่าซั่นดอก
โอ้ยขออภัยหลายๆลืมโทรศัพท์ไว้ค่ายลูกเสือ
<laughs> ครับ มันก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อ
ว่ามันก็ได้
ค่ะขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้มีเงินซื้อปลาทูมีเงินซื้อไข่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนก็คอมเมนต์มาบอกนะคะขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่ทักทายที่ให้กำลังใจมาทั้งพ่อพรมทั้งเจนางเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ